بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم بأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องครับตอนที่แล้วนะผมได้คุยกับพี่น้อง เรื่องราวของฮุดันและก็ดอลานะ อายะแรกที่ผมเกริ่นให้กับพี่น้องฟังนั้นก็คือ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม ฟะมันกานะยัรญู ลิกออะร็อบบิฮิ ฟันยะมันอะมะลันศอลิฮัวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดา ใครก็ตามที่เขาหวังที่จะพบกับอัลลอฮ์ ให้เขาปฏิบัติอามันที่ซอและห์ คืออามันที่มีรูปแบบจากท่านรอซูล และอย่าได้สร้างภาคีในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์โดยเด็ดขาด พี่น้องครับนี่คือหลักการพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับอายะห์แรกเนี่ย ตะอามุรุบินอามัลิสซอละห์มาอันนะยิอันินอิสรากิบิลละห์ ใช้ให้เราปฏิบัติอามันที่ซอละห์ พร้อมกับ ควบคู่กันไปห้ามในการที่จะมีสิ่งหนึ่งมาคู่ควรกับพระผู้เป็นเจ้าในการทำอิบาดะห์ด้วย นี่อายะห์แรก วัลอายาวัลอายะตานิ อุครอยานิ และอีกสองอายะห์แรกสุดท้ายเนี่ย ตัสตาริตอนิอิห์ซานะมาอิสลามิวัจฮิลิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งสองนั้นอัลลอฮ์ได้วางกฎเกณฑ์ในการทำความดีนั้นควบคู่กันไปกับมอบในการทำอิบาดะห์นั้นให้กับอัลลอฮ์องเดียว ไม่มีสิ่งอื่นมาคู่ควรโดยเด็ดขาด ฟามันอัสลามะ วัจฮะฮูลิลลาห์ใคร ที่มอบเรือนร่างให้กับอัลลอฮ์ วะลัมยุสริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดาไม่เอาสิ่งอื่นมาคู่ควรในการทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์โดยเด็ดขาด ไม่มีสักอย่างเดียวคำตอบคือ ฟะกัดอักลาซัดดีนะลิลลาฮิวะฮดะแน่นอนนั่นคือเขาบริสุทธิ์แล้วในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ เขาทำเพื่ออัลลอฮ์องเดียว วะลากินแต่ว่า ซาลิกะ ไออย่างที่ว่าเนี่ยนะลายักฟียังไม่เป็นคำว่าพอเพียง มาลัมยัฟอันซาลิก ที่เขาไม่ได้ทำอย่างนี้นะ ยังไม่เป็นการพอเพียงทำอย่างไรล่ะครับ ว่าฮุวะมุฮซินุนโดยที่เขาเป็นบุคคลที่ประพฤติดีด้วย ว่ามาลัมยะมัน อามาลันซอลิหันประพฤติดีด้วยแต่เขาไม่ปฏิบัติอามันที่ซอและ วันอิห์ซานุ วันอามัลิสซอและ ไม่ปฏิบัติอามันที่ซอและ อายุกรริบะลิลลาฮิบิมาซรอฮุลลอฮ์คือเขาเป็นบุคคลที่ทำตัวใกล้ชิด ในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้ลาบิมาวะดอฮุนนาตไม่ใช่มนุษย์ เป็นคนวางครับพี่น้อง ไม่ใช่มนุษย์เป็นคนวางไว้อามันต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้ นี่แหละครับต้องสมบูรณ์ทั้งสามอย่างนี่แหละอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงจะรับ วะกอดกานะอุมัรบินคอตอบยะกูล ท่านอุมัรบินคอตอบกล่าวไว้ ท่านผู้นี้คือโลกยังติดปากท่านอยู่ เหมือนกับใบไม้สดที่ติดอยู่กับต้นไม้ ชื่อของท่านยังสดอยู่ตลอดเวลา และก็เป็นชาวสวรรค์ นะครับพี่น้องแต่ว่าชีอะห์บอกว่าอบูบักรกับอุมัรเป็นรูปเจวิตของชาวมักกะห์นี่คือคำพูดของชีอะห์ที่ประนามคนที่เป็นชาวสวรรค์ระวังลูกหลานจะหลงไปกับชนกลุ่มนี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับด่าหมดบรรดาเหล่าซอฮาบะห์และเขาเป็นอิสลามได้อย่างไรพี่น้องพิจารณาด้วยอย่าไปหลงกับภาพที่สวยสดงดงามอัลลอฮ์ไม่ได้เอาภายนอกหรอกครับ อัลลอฮ์ไม่ได้ดูภายนอกแต่ดูหัวใจของคนเหล่านี้เมื่อเรายอมรับว่าหัวใจของมนุษย์ทั้งโลกอัลลอฮ์รู้หมดเลยเนี่ยท่านจะว่ายังไงถ้าซีอะห์มาหลอกท่านพี่น้องให้ระวังลูกที่เรียนสามัญอย่างเดียวอันตรายมากๆครับพี่น้องฉะนั้น อุมัรได้บอกไว้ยังไง อัลลอฮุมมะญะอันอามาลีกุลลาฮูซอลิฮันโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์จงให้ผลงานของฉันทั้งหมดนั้นเป็นผลงานที่ซอและพี่น้อง ใครพูดครับ อุมารบินคอตอบ ที่เป็นคนชาวสวรรค์ วะจะอัลลาฮูลิวะญะฮิกะซอลิฮันและ จงให้ อามันของฉันนั้นเพื่อ อัลลอฮ์องเดียวด้วยความบริสุทธิ์ใจ วะลาตัจญะอัลลิอะฮัดินฟีฮิไซอาและขอท่านอย่าให้มีเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักอย่างเดียวในผลงานของฉันที่ฉันทำวะกอลาฟุดีลบิลอียาด ท่านฟุดีลบินอียาดเนี่ยครับพี่น้องฟีเกาลีฮีตะอาลาในคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวไว้ว่า ลิยับลูวะกุมอายุกุมอัฮซะนุอามาลา เพื่อจะสอบพวกท่านว่าใครกันในกลุ่มของพวกท่านที่ปฏิบัติอามันที่สวยสดงดงาม นี่คือ คำพูด ของท่านฟูดิลบินอียาด นะครับอยู่ในซูเราะห์ฮูดและกะฟีและอัลมุลกิวะรดัตฟีซูเราะห์ฮูดอันนี้ครับในเนี้ยมีอยู่สามซูเราะห์ด้วยกัน เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ มุฟัสซิรอนมะนา ได้คำอรรถาอธิบายความหมายไว้อัสนันอามันคำว่าอัสนันอามันคืออะไร ที่เป็นอามันที่สวยสดงดงามคืออะไรอักลาซะฮูวะอัสวะบะฮู บริสุทธิ์ยิ่งและก็ถูกต้องยิ่ง ก็ลู บรรดาผู้คนเหล่านั้นก็ถามฟูดีนว่า ยาอาบาอาลีโอ้ อาบาอาลีเอ๋ย มาอักลาซะฮูวะมาอัสวะบะฮู อะไรเล่า ที่บอกว่าบริสุทธิ์ยิ่งและก็ถูกต้องยิ่งก็ละ ท่านก็บอกว่าอินนัลอามัละ แท้จริงอามันนั้น อิซากานะคอลิซอนวะลัมยะกุนซอวาบันลัมยุกบันในเมื่อว่าเขาบริสุทธิ์ใจและไม่ถูกต้องก็จะไม่ถูกรับ วะอิซากานะซอวาบันวะลัมยะกุนคอลิซอนในเมื่อ ถูกรับแต่ไม่บริสุทธิ์ใจลัมยุกบันก็จะไม่ถูกรับเช่นเดียวกัน วะลา ยุกบะลุฮัตตายากูนะคอลิซอนซอวาบัน พี่น้องครับ อามัน จะไม่ถูกรับ จนกว่าจะบริสุทธิ์ใจและก็ถูกต้อง วัลคอลิส คำว่าบริสุทธิ์นั้นคืออะไร อายากูนะลิลลาห์ ทำทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์ วัสซบาบวัสซวาบถูกต้องคืออะไร อายากูนะอะลัสซุนนะห์ จะต้องปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีอย่างเป๊ะเลย และบุคคลที่ เชื่อฟังอัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์แต่อัลลอฮ์ใช้ให้ปฏิบัติศาสนาตามสุนนะห์ของท่านนบีและไม่เอาล่ะ และไม่ปฏิบัติตามล่ะพี่น้อง ผลงานของเขาจะไม่ถูกรับ จะกลายเป็นผุยผงในวันอาคิเราะห์นู้น ฉะนั้น มากไหมครับที่ผมพูดอยู่เสมอแล้ว อยู่เสมอว่าอ่านกุรอานแล้วกุรอานก็เป็นพยานร้ายให้กับเขาคือนรก อ่านกุรอานแล้วกุรอานเป็นพยานดีสนับสนุนให้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่ กุรอานได้บอกเอาไว้และก็เยอะไหม สามอายะสามสุเราะห์เนี่ย ที่อิบนุอับบาสได้บอกไว้เป็นกอรีน เป็นคู่กันแยกไม่ได้หนึ่ง อาตีอุลลอฮ์วะอาตีอุรรอซูล จงเชื่อฟังอัลลอฮ์และปฏิบัติตามรอซูล ฉันเชื่อฟังอัลลอฮ์ทุกอย่างแต่ปฏิบัติตามรอซูลฉันไม่เอา เพราะปู่ย่าตายายของฉันพวกของฉันพี่น้องของฉัน ปฏิบัติตามอารมณ์ตามปู่ย่าตายายถ้าฉันไปเอาตามรอซูลฉันไม่มีพวก ท่านก็ลงล็อกครับล็อกไหนครับก็ล็อกนรกนะไม่ปฏิบัติตามสุนนะเนี่ยล็อกนรกใช่ไหมครับพี่น้องนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ต่อมาครับพี่น้อง วัลคอลิส อัยยากูนะลิลลาห์ ไอ้อย่างบริสุทธิ์ใจล่ะคืออะไร เพื่ออัลลอฮ์องเดียว วัสวาบุและไอ้อย่างที่ถูกต้องล่ะพี่น้อง อายะกูนะอะลัสซุนนะห์ การที่เราปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลยะอานี อัตตอรีกะตัลมัสรูอะตัลมรดียะตะอินดัลลอฮิวะรอซูลิ คือแนวทางที่ถูกกำหนดไว้ ซึ่งได้รับการยินดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูล นั่นแหละครับทุกอย่างต้องพร้อมมูลฟะมังกานะยัรยู ลิกออาร็อบบิฮิ ฟันยะมัล อามัลันซอลิฮะ วะลายุสริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดา ชัดเจนไหมครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับฟะมังกานะยัรยู ใครก็ตามที่เขาหวังที่จะพบกับอัลลอฮ์ก็ให้เขาปฏิบัติอามันที่ซอและและอย่าได้เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดในการทำอิบาดะห์มาคู่ควรกับอัลลอฮ์โดยเด็ดขาดครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.